บทอ่าน จากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเธสะโลนิกาฉบับที่หนึ่ง พี่น้อง จงร่าเริงยินดีเสมอ จงอธิษฐานภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จงขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณี เพราะพระองค์ ทรงปรารถนาให้ท่านทำสิ่งเหล่านี้ในพระคริสตเยซู อย่าดับไฟของพระจิตเจ้า อย่าดูหมิ่นการประกาศพระวาจา จงทดสอบทุกสิ่งและยึดสิ่งที่ดีงามไว้ จงละเว้นความชั่วทุกรูปแบบ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าประทานสันติ บันดาลให้ทั้งหลายเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างสมบูรณ์ ขอพระองค์ทรงคุ้มครองท่านให้พ้นคำตำหนิ ด้านจิตใจ วิญญาณและร่างกาย เมื่อพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเสด็จมา พระองค์ผู้ทรงเรียกท่านนั้นทรงซื่อสัตย์ พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ พระวาจาของพระเจ้า ขอขอบพระคุณพระเจ้า